ถูกไหม ต่อไปหาอะไรหา เอฟ สาม เอฟ สาม เราก็ต้องไปเสิร์ชหาถูกไหมว่าไอตัวหน้าเป็นสามอยู่ตรงไหน ก็ดูอันนี้หนึ่งอันนี้สองอันนี้สามอ่ะอยู่ตรงนี้ ถูกไหม ก็หาตัวที่เป็นคู่ลำดับที่เป็นความสัมพันธ์กัน ปรากฏว่าได้ห้า เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยเท่ากับห้า ถูกไหม เอฟ สาม ก็เลยเท่ากับห้า ดังนั้นเขาถาม เอฟ สอง บวก เอฟ สาม เท่ากับเท่าไหร่ ก็เลยก็เหมือนถามว่าหนึ่งบวกห้าเท่ากับเท่าไหร่ คำตอบก็คือหกนั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบหก นะ ทีนี้เนี่ยไอ้ตรงกระดาษคำตอบของมันเนี่ยนะ พูดไปสักนิดนึง คือมันจะเป็นช่องแบบนี้ มันเป็นช่องแบบนี้ จึง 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 คือคำตอบมันจะเป็นช่องอย่างนี้ เพราะฉะนั้นจะสังเกตว่าทุกครั้งถ้าสมมติว่าคำตอบของเราเนี่ยมันเป็น เอ่อเขาเรียกอะไร เป็นเศษส่วน อ่ะ เราก็ต้องทำให้มันเป็นทศนิยมถูกป่ะ เพราะเราเขียน เขียนเป็นเศษส่วนไม่ได้ อันนี้นี่คือกระดาษคำตอบในรุ่นปกติเนี่ยนะ ซึ่งพี่คิดว่าเขาคงไม่เปลี่ยนหรอกนะ เออ เพราะฉะนั้น เวลาตอบอย่างข้อนี้จะเขียนตอบเงี้ย เราเขียนยังไง เราก็เขียนหกลงไปตรงนี้เลยถูกไหม ถามว่าต้องใส่ศูนย์ศูนย์ข้างหลังไหม คือจริงๆไม่ต้องนะ คืออย่างเงี้ยคือเครื่องมันจะอ่านได้หกพอดีเด้ เออ แต่ถ้าเกิดเราจะเติมเข้าไปเครื่องมันจะอ่านได้หกจุดศูนย์ศูนย์ โอเคปะซึ่งมันไม่ต่างกันในความหมาย โอเคนะ เพราะฉะนั้นไอ้ไอ้ตรงอื่นนี่ก็ไม่ต้องเติมก็ได้ นี่เติมแค่ตัวเดียวก็จบแล้ว เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบหก นะ โอเค เออ ใช่ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ในคำตอบมันเนี่ยนะ ที่เป็นทศนิยมเนี่ย สังเกตว่าช่องให้เติมมีเป็นทศนิยมสองตำแหน่ง เพราะฉะนั้นในการคิดส่วนใหญ่ถ้าเลขมันลงตัวมันจะได้ทศนิยมสองตำแหน่งพอดี แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ทศนิยมมากกว่านั้น เราก็ต้องทำการปัดอะไรให้มันเรียบร้อย คือหมายความว่าอย่างน้อยที่สุด น้องจะต้องหาทศนิยมเนี่ยออกมาถึงสามตำแหน่งด้วยกัน แล้วก็ปัดให้มันเหลือสองตำแหน่งซะ เข้าใจปะคือถ้าเกิดทศนิยมแบบเยอะมาก เราก็ต้องทำให้มันเหลือแค่สองตำแหน่ง เพราะเราตอบได้แค่สองตำแหน่ง โอเคปะแต่ส่วนใหญ่แล้วเลขมันจะค่อนข้างลงตัวคือไม่เป็นจำนวนเต็ม ก็จะเป็นแบบเลขทศนิยมแบบตำแหน่งหนึ่งหรือสองตำแหน่งไปเลย คือจะไม่ค่อยมีแบบที่แบบเป็นทศนิยมยาวๆแล้วให้เด็กมานั่งแบบปัดกันเองอย่างเงี้ย คือโหดร้ายไปนิดนึงนะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบหก โอเคนะ อ่ะ จากข้อนี้โจทย์เขาบอกว่าถ้าสี่ยกกำลัง a เท่ากับ root สองและสิบหกกำลังลบ b เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสี่เขาถามว่า a บวก b มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ อ่ะจากตรงนี้เนี่ยสังเกตดูว่ามันเป็นเรื่องของเลขสมการเลขยกกำลังอีกแล้ว ทำไมรู้ได้ยังไงก็เพราะว่า a กับ b เป็นตัวแปรและอยู่ข้างบนถูกไหมเพราะฉะนั้นมันก็เป็นเรื่องของสมการเลขยกกำลังแน่ๆทีนี้การแก้สมการเลขยกกำลังทำได้ยังไงมั่ง การแก้สมการเลขยกกำลังจริงจริงๆแล้วจะมีอยู่ทั้งหมดด้วยกัน ประมาณสามฟอร์มนะฟอร์มที่หนึ่งก็คือมี a กำลัง m เท่ากับ a กำลัง n แล้วเราก็จะมาสรุปว่า m เนี่ยมันเท่ากับ n แต่อย่าลืมว่าการที่เราจะสรุปแบบนี้ได้นั้นจะต้องมีเงื่อนไขเงื่อนไขหนึ่งออกมา ซึ่งเงื่อนไขนั้นก็คือ a เนี่ยจะต้องไม่เท่ากับศูนย์ หนึ่ง ลบหนึ่ง ถูกไหม อ่ะ แบบที่สอง นะ คือแบบที่เราคุ้นเคยกัน a กำลัง m เท่ากับ b กำลัง m กำลังมันเท่ากันแต่ว่า a เนี่ยไม่เท่ากับ b เขาบอกอย่างนี้ว่าเราจะสรุปว่า m เนี่ยมันเท่ากับศูนย์ไปเลย เหมือนเรามี เหมือนกับเรามี ห้ากำลังสามเอ้ยไม่ใช่ห้ากำลัง x เท่ากับสามกำลัง x มันจะเท่ากันได้ก็ต่อเมื่อ x เนี่ยเท่ากับศูนย์ ถูกไหม โอเค ต่อไปกรณีที่สามคือ ฐานเนี่ยก็ไม่เท่ากันกำลังเนี่ยก็ไม่เท่ากันอันนี้คือกรณีฐานเท่ากรณีกำลังเท่าส่วนอันที่สามเนี่ยคือฐานก็ไม่เท่ากำลังก็ไม่เท่าถามว่าวิธีแก้จะทำอย่างไรวิธีแก้วิธีเดียวก็คือ take log เพราะฉะนั้นถ้า take log เข้าไปตรงที่ a กำลัง m เท่ากับ b กำลัง n พอ take log คำตอบที่ได้จะเป็น m log a เท่ากับ n log b แล้วก็แก้สมการกันต่อไปว่ากันไปว่ามันจะเป็นยังไง ถูกไหม อ่ะ ทีนี้ ไอ้กรณีที่สองเมื่อกี้นี้ ที่บอกว่าฐานเนี่ยไม่เท่ากันแต่กำลังเท่ากันแบบนี้ แล้วจะมาสรุปว่า m เท่ากับศูนย์นั้น จริงๆแล้วยังมีกรณียกเว้นอยู่ตรงที่ว่า a กับ b จะต้องไม่เป็นจำนวนตรงข้ามกัน ด้วยเหตุผลคือ ถ้าสมมุติว่าพี่มีลบสองยกกำลังสี่กับพี่มีสองกำลังสี่พี่ถามว่ามันเท่ากันไหมคำตอบคือมันเท่ากันถูกไหมประโยคแน่ตรงนี้เป็นจริงแล้วนะ a กำลัง m เท่ากับ b กำลัง m ถูกไหมอ่ะจริงนะ a ไม่เท่ากับ b ใช่ไหมใช่ลบสองกับสองไม่เท่ากันแต่ว่า m มันไม่ได้เท่ากับศูนย์ถูกไหมกำลังมันไม่เท่ากับศูนย์เพราะว่าตรงนี้ m มันเท่ากับสี่ถูกปะเพราะฉะนั้นต้องอย่าลืมว่าเงื่อนไขมันยังไม่หมดเงื่อนไขมันยังต้องมีตรงนี้อีกอย่างหนึ่งคือว่า a บวก b จะต้องไม่เท่ากับศูนย์โอเคไหมคือถ้าเกิด a กับ b ไม่ได้เป็นจำนวนตรงข้ามกันเนี่ยก็สรุปแบบนี้ได้เลยโอเคทีนี้ก็มาดูถึงข้อของเราบ้างตอนนี้เรามีอย่างนี้อยู่ถูกไหมการแก้สมการเราอย่างไม่ใช่การแก้สมการการแก้สมการเลขยกกำลังเมื่อกี้เรามีสามฟอร์มฟอร์มแรกคือฐานเท่าฟอร์มที่สองคือกำลังเท่าฟอร์มที่สามคือไม่เท่าอะไรเลยทั้งกำลังทั้งฐานซึ่งฟอร์มที่สามนี้จะเป็นฟอร์มที่เราต้อง take log ซึ่งเราจะพยายามหลีกเลี่ยงให้มากที่สุดเพราะว่าแค่ทำเรื่องเลขยกกำลังนี่ก็จะบ้าแล้วให้มาคิดเรื่อง log ด้วยเดี๋ยวเพี้ยนหนักโอเคนะเพราะฉะนั้นเราจะพยายามหลีกเลี่ยงแล้วก็ดูซิว่าเราจะสามารถทำให้อยู่ในฟอร์มที่หนึ่งก็คือฐานเท่าหรือเราจะมาทำให้อยู่ในฟอร์มที่สองคือกำลังเท่าดีเรามาดูกันตัวนี้คือสองติด root อยู่เราสามารถเขียนอยู่ในรูปของสองยกกำลังหนึ่งส่วนสองได้อันนี้คือสี่เรารู้ว่าสี่เนี่ยมีความสัมพันธ์กับสองเพราะว่าสี่เนี่ยมันคือสองยกกำลังสองเพราะฉะนั้นเราจะสามารถเปลี่ยนสี่ให้อยู่ในรูปของสองได้ถูกไหมเพราะฉะนั้นจากจากตรงนี้เราว่าเออถ้าอย่างนั้นเรามาเปลี่ยนให้กลายเป็นฐานเดียวกันดีกว่าคือฐานสองเพราะฉะนั้นจากโจทย์ที่มีว่า สี่ เอ สี่กำลัง a เท่ากับ root สองเราจะหา a ด้วยการทำฐานให้เท่ากันนะพี่ก็จะเอานี่เลยสี่มันคือสองกำลังสองทั้งหมดกำลัง a เท่ากับสองกำลังหนึ่งส่วนสองถูกไหมเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเหมือนกับเรารู้ว่า a กำลัง m ทั้งหมดกำลัง n เนี่ยมันจะต้องเท่ากับ a กำลัง m คูณ n ถูกไหม เพราะฉะนั้นจากบรรทัดนี้ พี่ก็จะได้ว่า สองกำลัง สอง เอ เท่ากับ สองกำลัง หนึ่งส่วนสอง ถูกไหมเอา m คูณ n เลยก็คือเอา สองคูณ a เลยนะ เพราะฉะนั้นจากตรงนี้พี่ก็จะมาสรุปว่า เพราะฉะนั้นสองกับ สอง เอ เนี่ยมันเท่ากับหนึ่งส่วนสอง นั่นคือ a เท่ากับหนึ่งส่วนสี่ แต่อย่างที่บอกว่าคำตอบของเราเนี่ยมันจะต้องตอบในรูปของทศนิยม เพราะฉะนั้นถึงจะเอา a มาบวก b เสร็จแล้วยังไงยังไงก็ต้องตอบเป็นทศนิยม เพราะฉะนั้นพี่เขียนเป็นทศนิยมเลยนะ หนึ่งส่วนสี่ก็คือ ศูนย์จุดสองห้า